อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ กลับมาพบกับคอลาฮัสนะนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาอ่านดูอากันก่อนนะคะ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวัยซัรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัลลอฮุมลาซฮละอิลลามาญะอัลตะฮุซฮละวะอันตะตัจอัลฮะซนะอิซาชิตะซะฮละอามีน โอเค บิสมิลลาห์ วันนี้วันอังคารที่ แปด มีนานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อจากการทบทวนหัวข้อที่แล้วนะคะ คือหัวข้อที่ หก นะคะ เรื่องการลบเลขสามหลักที่มีศูนย์อยู่ด้วยนะคะ มีศูนย์อยู่ในตัวตั้งลบนะคะ คอลาจะไม่ขอทวนแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปเปิดวิดีโอย้อนหลังเองนะคะ ในช่อง YouTube ครูป่องแปงนะคะ โอเค ทีนี้มาต่อเลยวันนี้เรื่องที่ เจ็ด กับเรื่องที่ แปด นะคะ หัวข้อที่ เจ็ด ที่คอลาจะทวนให้นักเรียน ซึ่งมีลองทำให้ด้วยเนี่ย เป็นเรื่องเคล็ดลับการคำนวณการบวกนะคะ กับเคล็ดลับการคำนวณการลบนะคะ แบบไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องมีการยืม ไม่ต้องมีการทดนะคะ อ่า แต่ไม่ต้องมีการตั้ง ตั้งในแนวตั้ง อ่า ไม่มีการตั้งในแนวตั้งนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่แต่ละคนความชอบความสะดวกความถนัดของแต่ละคนนะคะ ว่าจะเลือกใช้วิธีไหน อ่ะ มาดูเคล็ดลับก่อนค่ะ เคล็ดลับเรื่องการบวกก่อนนะคะ อ่ะ มาดูนี่ สองร้อยเก้าสิบแปด บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ นักเรียน นักเรียนไม่ต้องไปตั้ง ตั้งหา ตั้งบวกแล้วนะคะ สองร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรแบบนี้นะคะ นักเรียนใช้เคล็ดลับตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ นักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะ มาดูข้อตัวอย่างนะคะ ตัวยอ อ่า ย่อมาจากตัวอย่างนะคะ ตัวยอ โอเค ตัวอย่างแรกเลยนะคะ คือ สองร้อยเก้าสิบแปด นะคะ บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีนี้เนี่ย คอลาจะให้บวกเลยนะเกียน แต่ว่ามันเยอะใช่ไหม อ่ะ มาดูทีละตัว มาดูตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบแปด นักเรียนกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย เอ๊ะ ถ้าเพิ่มแค่สองนักเรียน ถ้าเพิ่มสองอีกนิดนึงอ่ะนักเรียนมันจะเป็นเท่าไหร่ มันจะเป็น มันจะเป็นสามร้อยแล้วไหม อ่า ลองดูนะ เพิ่มสองนักเรียน อ่า คอลาเพิ่มสองนะคะ สองร้อยเก้าสิบแปด สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็สามร้อยเลยนักเรียน เอา สองร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย บวกสอง มันกลายเป็นเท่าไหร่คะ มันก็จะกลายเป็นสามร้อยใช่ไหมคะ อ่า มันจะกลายเป็นสามร้อย คอลาใช้สี สีนู้นดีกว่า อ่า มันจะกลายเป็นสามร้อยนะคะ อ่า ทีนี้นักเรียนต่อเลย พอกลายเป็นสามร้อยเนี่ย เราก็ดึงตัวนี้ลงมานะคะ ดึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยลงมานักเรียน อ่ะ เขียนเหมือนเดิม อ่า คอลาแค่ให้มันคำนวณได้ง่ายๆอย่างเดียวนะคะ อ่า สองร้อยเก้าสิบแปด ไม่เพิ่มสองเป็นสามร้อย แล้วก็บวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะ คำนวณง่ายหรือยังนักเรียน อ่ะ บวกหลักร้อยกันเท่าไหร่ สามร้อย บวกหนึ่งร้อยเป็นเท่าไหร่ สี่ร้อย สี่ร้อยเท่าไหร่นักเรียน เก่งมากนักเรียน สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ข้อลาใช้สีเพื่อที่นักเรียนจะได้ รู้หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะ อ่ ทีนี้ข้อนี้เนี่ยเราตอบได้แล้วนะ เราไม่ต้องมาทำในแนวตั้งแล้วเห็นไหมสี่ร้อยยี่สิบ แต่พอเวลาคำตอบของอันนี้นักเรียน เมื่อตรงนี้นักเรียนเพิ่มนะคะ การบวกเมื่อนักเรียนเพิ่มมาสองนะคะ พอเวลาจะไปใส่คำตอบนักเรียนจะใส่สี่ร้อยยี่สิบตรงนี้ไม่ได้นะ นักเรียนต้องทำยังไง เมื่อเพิ่มสองนักเรียนก็ต้องลดไปสองนะคะ นักเรียนก็ต้องลดมาสองถึงจะใส่คำตอบได้โอเค นักเรียนลดมาสองเลยนักเรียนสี่ร้อยยี่สิบเนี่ยลบออกไปสองอ่ะสี่ร้อยใส่ก่อนก็ได้ เพราะว่ามันตัวเลขใหญ่ เราไม่ได้ลบไปหลักร้อย เราลบแค่หลักหน่วยอย่างเดียว เห็นไหมยี่สิบลบออกไปสองเหลือเท่าไหร่นักเรียน ยี่สิบลบออกไปสองเหลือสิบแปดเก่งมากค่ะ เห็นไหม ก็ตอบได้แล้วนักเรียนอืมทำเร็วๆเลยก็ได้นะคะ นักเรียนใช้ใช้ดินสอนักเรียนและคอลาช้าหน่อยใช้ดินสอสีเห็นไหม เห็นไหมสองร้อยเก้าสิบแปดนะคะ เพิ่มสองเป็นสามร้อยแล้วก็เอามาบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นสี่ร้อยยี่สิบแต่พอจะใส่คำตอบเราเพิ่มสองเราก็ต้องลดสองด้วยเช่นกัน นี่คือเรื่องเคล็ดลับการบวกนะคะ ทีนี้นักเรียนคอลาจะให้นักเรียนทำลองทำข้อนี้ด้วยนี่สามร้อยแปดบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนักเรียนลองเลือกดูว่านักเรียนเนี่ยจะเพิ่มตรงไหนนะคะ การบวกต้องเพิ่มนะคะนักเรียนการบวกต้องเพิ่มแต่ถ้าใครสามารถทำลดได้เนี่ยลองดูนะคะนักเรียนอ่ะนักเรียนจะเพิ่มอันไหนระหว่างสามร้อยแปดกับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนักเรียนลองเพิ่มดูนะคะอาจจะเป็นสอง สาม สี่ ห้าว่าไปนะคะโอเคนักเรียน stop วิดีโอ YouTube แล้วก็ทำลงในสมุดได้เลยให้นักเรียนจดลงในสมุดตั้งแต่ตรงนี้นะคะนี่ตั้งแต่ตรงนี้นะลงไปเลยนะคะวันที่แบบคอลาก็ได้ค่ะเอาตั้งแต่วันที่เลยก็ได้แล้วแต่เลยแล้วก็จดให้หมดเลยนะคะนักเรียนโอเคหมดไปแล้วกับหัวข้อที่เจ็ดนะคะทีซึ่งมีแล้วอยู่ในวิดีโอก่อนหน้านู้นแต่เราจำไม่ได้ว่า อี พี ที่เท่าไหร่นะคะทีนี้มาดูเคล็ดลับการคำนวณการลบแบบไม่ต้องลบในแนวตั้งกันนะคะนักเรียนเห็นไหมเคล็ดลับการคำนวณการลบนะคะมาดูตัวอย่างเลยคือห้าร้อยลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนักเรียนอ่ะห้าร้อยเนี่ยตัวเลขง่ายๆขอลาดึงลงมาเลยดีกว่าคลาใช้สีดำแล้วนะคะนักเรียนอ่านี่นะคะคลาดึงลงมาอ่าดึงลงมาเลยทีนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะคะนักเรียนเอ๊ะมันสามารถเพิ่มได้ใช่ไหมถูกไหมมันเพิ่มได้หรือว่ามันลดดีมันเพิ่มใช่ไหมคะอ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเพิ่มมาเท่าไหร่นักเรียนเพิ่มมาเท่าไหร่อ่าเพิ่มมาสองเอ๊ะทำไมเหมือนกันบวกเลยอะเพิ่มมาสองลองดูได้เท่าไหร่นักเรียนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็เท่าไหร่สองร้อยนักเรียนอ่านักเรียนง่ายเลยทีนี้อ่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาลบกันนะคะ คือ ห้าร้อย ลบ สองร้อย เหลือเท่าไหร่เอ่ย ห้าร้อย ลบ สองร้อย ก็ต้องเหลือ เก่งมากค่ะ เหลือ สามร้อย นั่นเอง เอ๊ะ ทีนี้พอเหลือ สามร้อย ค่ะนักเรียน เราจะใส่ สามร้อย เลยได้ไหมตรงนี้ มันต้องเพิ่มหรือว่าต้องลดนักเรียน การบวกนี่เราจะลดนะคะ การบวกนี่พอเพิ่มเสร็จเราก็ต้องลด แต่ว่านักเรียนการลบเนี่ยเมื่อเพิ่มสองเนี่ย เราจะไปใส่คำตอบตรงนี้ เราก็ต้องเพิ่มสองนะคะ ตะกี้เขาลาลบไปแล้วไม่รู้ใครเห็นทันไหมอ่ะ เราต้องเพิ่มสองนักเรียนกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย กลายเป็น สามร้อยสอง เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ อ่ะ ทีนี้เราลองพิสูจน์กัน คอลาจะมาก็จะเอาอ่ะ ห้าร้อยลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ในแนวตั้งดูนะคะ อ่ะ มาดูกัน ห้าร้อยลบหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นักเรียนคะ ศูนย์ลบแปด ลบได้ไหม ศูนย์ลบแปด ลบไม่ได้ ไปยืมหลักสิบ หลักสิบมีให้ยืมไหมคะ หลักสิบไม่มีให้ยืม หลักสิบก็ต้องไปยืมหลักร้อยมา หลักสิบเป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่า หลักสิบยืมหลักร้อยมา หลักร้อยเนี่ยจากห้าร้อยเหลือสี่ร้อย หลักสิบยืมมาก็เหลือสิบ สิบนะคะ สิบ สิบในที่นี้คือหนึ่งร้อย โอเค ทีนี้หลักหน่วยเราไปยืมได้ละอ่ะ ยืมมาหนึ่งสิบ หลักสิบเราก็เหลือเก้าสิบ หลักหน่วยเราก็เหลือ เอ้ย หลักหน่วยเราก็เป็น สิบ หน่วยนั่นเอง โอเคค่ะ นักเรียน ทีนี้ สิบ หน่วยของเรานะคะ สิบ หน่วยของเรา ลบแปด เก้า ลบเก้า แล้วก็สี่ ลบหนึ่ง มาลบทีละตัวเลยค่ะ สิบ ลบแปด เหลือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เหลือสอง เห็นไหม ต่อไป เก้าสิบ ลบเก้าสิบ เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน อ่ะ ศูนย์ต่อไปค่ะ สี่ร้อย ลบหนึ่งร้อย เหลือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เหลือ สามร้อย อ่า เห็นไหมนักเรียนเห็นอะไรหรือยัง แสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ย สามร้อยสอง เป็นยังไงตรงไหม สามร้อยสอง อ่า ตรง อ่า มันต่างกับตอนบวกตรงที่ว่าการบวกเนี่ย เมื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพิ่มสองนะคะ แล้วก็บวกได้แล้วเนี่ย คำตอบเราจะไปใส่เราต้องลด เพิ่มสองก็ต้องลดสอง ถ้าเพิ่มสามก็ต้องลดสามนั่นเอง แต่ว่าแตกต่างกันลบตรงที่ว่าเมื่อเราเพิ่มสองนะคะ จากหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เป็นสองร้อยเนี่ย แล้วลบกัน ห้าร้อย ลบสองร้อย ลบง่ายเลย ได้สามร้อยเนี่ย คำตอบที่เราจะใส่ด้านบนนี้นะคะ ก็จะต้องเพิ่มสอง ถ้าเพิ่มสอง คำตอบก็ต้องเพิ่มสอง จากสามร้อยก็เป็นสามร้อยสอง แต่ถ้าเราเพิ่มห้า เราก็ต้องเพิ่มห้าด้วย นี่ เห็นไหม ตรวจสอบได้เลยว่าคือสามร้อยสองนะคะ ทีนี้เนี่ยคอลาจะให้ทำ จะให้ลองทำดูก็คือว่าสาม ร้อยห้า ลบ เก้าสิบเก้า อ่านักเรียนลองทำดูนะคะ เอ๊ะจะเพิ่มอันไหนดีนะ สามร้อยห้า หรือว่าของ เก้าสิบเก้า นะ จะให้คำนวณได้ง่าย โอเคค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำลงในสมุดนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยวันที่เคล็ดลับการบวกตัวอย่างแล้วก็ลองทำนะคะ แล้วก็ข้อ แปด ใหญ่นะคะ ตัวอย่างแล้วก็ลองทำนะคะ สองข้อนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เลยเอาง่ายๆ โอเคสำหรับวันนี้อินชาอัลลอฮ์เราจะได้พบกันในวัน onsite นะคะสำหรับวันนี้มีสิ่งใดผิดพลาดขอลาขอมาอัฟด้วยนะคะ สิ่งดีงามมาจากพระองค์ทั้งสิ้นเลย سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.